รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับน้องๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
นิทานอีสาน
นิทานอีสาน
รายการที่จะพาน้องๆไปสู่โลกของนิทานที่ให้ความบันเทิงแต่ไม่ไร้สาระเพื่อให้น้องๆใส่ใจสุขภาพมากขึ้น
วันนี้พี่จอมและพี่แพรวก็มีนิทานสนุกๆมาให้น้องๆชมกันอีกเช่นเคยครับ
อยากรู้แล้วใช่ไหมว่าเป็นเรื่องอะไร
น้องๆพร้อมกันหรือยังเอ่ย
ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย
ไปชมกันเลย
นิทานสร้างเสริมสุขภาพตอน เรื่องของกระชาย
กระชายอยู่ ป.สอง กระชายเป็นลูกพ่อกระเพรากับแม่กระถิน กระชายเป็นลูกคนเดียวมีรูปแมวเหมียวหนึ่งตัว กระชายชอบเล่นทรายปั้นม้าลายผู้ปราดเปรียว กระชายปั้นปราสาทมีเจ้าชายกับเจ้าหญิง กระชายปั้นมังกรร้ายพ่นไฟทำลายเมือง กระชายหิวขนมขอโตเกียวจากแม่กระถิน กระชายหยิบโตเกียวไม่ล้างมือเคี้ยวงับงับ เชื้อโรคเข้าร่างกาย กระชายไม่รู้ตัว กระชายปวดท้องร้องโอดโอย กระชายไปบอกแม่ แม่เรียกพ่อพาหาหมอ หมอบอกที่ปวดท้องเพราะเล่นทรายไม่ล้างมือ หมอบอกก่อนจะกินต้องล้างมือให้สะอาด ทั้งหน้ามือทั้งหลังมือ ทั้งข้อมือ ทั้งซอกเล็บ และง่ามนิ้วล้างให้ดีนะกระชาย เมื่อมือสะอาดแล้วกินอะไรก็ปลอดภัย สะอาดปาก สะอาดท้อง ลาลาลา แข็งแรงเลย
โอ้ยพี่จอมมือของเรานี่เป็นแหล่งเชื้อโรคจริงๆนะ
ใช่แล้วครับพี่แพรวมือของเราเนี่ยจับอะไรมาตั้งเยอะตั้งแยะนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนจะกินเราต้องล้างมือให้สะอาดก่อนนะครับ
ใช่แล้วค่ะก่อนจะกินอะไรจะต้องล้างมือให้สะอาดนะคะ
ไม่งั้นเนี่ยจะโดนเชื้อโรคทำร้ายแบบกระชายไม่รู้ด้วยนะ
อุ้ย หมดเวลาสนุกแล้วสิ อุ้ยพี่จอมยังสนุกอยู่เลยอ่ะ
ไม่เป็นไรครับ อาทิตย์หน้าเรายังมีนิทานสนุกๆมาให้น้องๆชมกันอีกเช่นเคย
กับรายการนิทานอีสา
นิทานอีสาน
น
วันนี้พี่จอมและพี่แพรวขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย
บ๊าย
ママはメニューでいい野菜さ。パパは会社でみんな笑顔でベジタリズムだよ。